สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูการ บำรุงรักษาต้นยางนา ต้นยางนาเนี่ยเราได้ได้ปลูกไว้ จะได้เกือบได้ปีแล้ว อ่า เราก็อยากมาทนุบำรุงมันดูแลมันบ้าง เดี๋ยวการให้มันใส่ปุ๋ยต้นมันยังเล็กแล้วดินที่เนี้ย มันเป็นดินที่ เขาทำถนนน่ะ แล้วก็ขุดออกมาแล้วก็มา มาใส่ไว้ แล้วเราก็จะมาดูเนี่ยแล้วผมวันนี้มีปุ๋ยมา สูตรเสมอ อะไรก็ได้สิบห้าสิบห้าสิบห้าแล้วก็สิบหกสิบหกสิบหกอะไรก็ได้ได้หมดแหละ ใส่เพราะไม้มันยังเล็กอยู่มันหากินไม่ได้แล้วดินมันไม่มีคุณภาพ เป็นดินจากถนนนะที่เขาขุดเอาออกมา เป็นหินเป็นอะไรยางนาจะไม่ค่อยชอบแต่ถ้าเกิดโตแล้วเนี่ยมันอยู่ริมน้ำมันก็คงจะดี นี่เป็นสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ นี่โปรดุ ปลูกไว้ เอาพันธุ์มาพวกเราผมนาเล็กแล้วก็นกเขาก็มาปลูกช่วยกันปลูกไว้พวกกับพวกทองอุไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูใส่ปุ๋ย ต้องแทงให้ห่างจากต้นมันหน่อยนะครับ เนี่ย แทงแค่เนี้ย แล้วก็ใส่ปุ๋ยมัน เนี่ยไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่หน่อยเดียว ปุ๋ยที่สูตรเสมอ เพื่ออะไรเพื่อให้ดินมันมันมันช่วงแรกเนี่ยที่รากมันยังหากินอยู่แถวเนี้ยให้มัน ให้มันได้ เดี๋ยวไปดูมีหลายต้นอยู่เหมือนกันต้นเล็กๆเดี๋ยวช่วยกันดูแลนะครับ ดินแข็งมาก แข็งเพราะเป็นหิน แข็งเป็นหินเลย จะขอใส่สองจุดนะตรงนี้ ดินแข็งมาก ดินเป็นดินเหนียวนะ เดี๋ยวก็เหยียบเนี่ยต้นนิดเดียวต้นไม่ถึงฟุต มีหลายต้นอยู่เดี๋ยวเราต้องช่วยกันดูแล มันพวกนี้มันมันมันโตช้าแต่ถ้าเกิดมันได้ตั้งลำได้นะ แซงสักแน่นอน สักเนี่ยมันยังไงก็เกิด ดินอะไรก็เกิด แต่มันจะไม้ดีไม่ดีมันอยู่ที่ ดินเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ด้วย เรียบร้อยแล้วหลายต้นเลยนะ วันนี้เราซื้อปุ๋ยมาหนึ่งกิโล ใส่ไปได้เยอะเลยครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากช่วยกันดูแล เราอาจจะไม่ได้ใช้ร่มมันแต่คนอื่นได้ใช้นกกาอะไรได้ใช้มันแล้วอย่างน้อยก็ได้ออกซิเจน ได้เพิ่มออกซิเจนให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นอีก ไงฝากกันช่วยปลูกต้นไม้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย